สวัสดีค่ะครูลี่ค่ะจาก Yoga and Me นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกนะคะท่าโยคะนะคะที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง แล้วก็ผ่อนคลายในเรื่องของระบบประสาทนะคะ ทุกวันนี้นะคะร่างกายทุกคนมีความเครียดนะคะมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งการงานรถติดรวมทั้งถึงช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดนะคะบางคนอาจจะมีความเครียดฉะนั้น ท่าโยคะต่างๆ เป็นทางออกทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้ผ่อนคลายค่ะสมองฝึกการทำงานสมอง แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายระบบประสาทของเราได้นะคะ เดี๋ยวเรานั่งลงนะคะยังคงนั่งที่คุกเข่านะคะ ขอปลายเท้านะคะส้นเท้าของเราติดกันนะคะนั่งทับไปที่ส้นเท้านะคะด้านหลังกดหลังเท้านะคะหน้าแข้งเราลงไปหาพื้นแน่นๆค่ะขยับหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังนะคะแล้วเอามือไปแตะไว้ที่ส้นเท้าไว้ก่อนให้นิ้วโป้งเราอยู่ด้านนอกนะคะสูดลมหายใจเข้าเรายืดหลังทุกข้อขึ้นค่ะให้ตรงค่ะหายใจออกเราโค้งศีรษะนะคะเก็บคางลงค่ะโค้งหลังบนหลังกลางนะคะจนถึงหลังส่วนล่าง
ลดเอากึ่งกลางศีรษะของเราไปแตะนะคะที่พื้นหน้าผากใกล้ๆกับเข่ามากที่สุดมือสองข้างสไลด์กุมไปกุมที่ส้นเท้านะคะแน่นๆศีรษะแกะลงแล้วหลังเท้ากดสูดลมหายใจเข้าแล้วค่อยๆยกสะโพกกลับขึ้นมาค่ะ ระหว่างที่เรายกสะโพกหน้าแข้งหลังเท้ายังคงออกแรงกดบีบส้นเท้าเข้าหากันนะคะแน่นๆมือกุมที่ส้นเท้าหลังเท้ากดแน่นแล้วหายใจเข้านะคะหายใจออกทุกครั้งเรายกสะโพกให้เราสูงขึ้นนะคะรู้สึกตึงที่คอตึงที่ไหล่น้ำหนักยังคงเยอะที่หน้าแข้งหลังเท้าค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะหายใจออกเราออกแรงมือกุมส้นเท้าแน่นยกสะโพกสูงเพิ่มมากขึ้นนะคะจนวันหนึ่งต้นขาของเราตั้งฉากกับพื้นได้ค่ะ เปลี่ยนออกจากท่าช้าๆค่อยๆโค้งนะคะหลังลดสะโพกกลับลงมาวางค่ะหน้าผากวางแตะที่พื้นแล้วปล่อยแขนลงข้างลำตัวค่ะคอผ่อนสบายๆค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะปรับความดันก่อน เวลาออกจากท่าเราค่อยๆโค้งหลังค่ะยกลำตัวขึ้นนะคะศีรษะเราขึ้นสุดท้ายนะคะเสมอค่ะ
ท่านี้จะช่วยนะคะกระตุ้นการทำงานของสมองและผ่อนคลายระบบประสาทนะคะของเราคลายความเครียดนะคะได้มากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ